ฮะ7 โมงเช้าแล้วเหรอเนี่ย ต้องรีบไปแต่งตัวแล้ว ต้องรีบแต่งตัวหวีผมให้สวย วันนี้อากาศดีดีต้องมีแต่เรื่อง happy happy แน่ๆลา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 สวยแล้ว ไปดีกว่า Good morning ค่ะแม่
เอ้า Good morning ค่ะลูกตื่นเช้าจังเลย ตื่นแล้วก็มาเลยจ้าของโปรด นี่ค่ะ สก๊อตคิดซุปไก่สกัดผสมนมรสช็อกโกแลต
ว้าว สกอตคิดของโปรดของชิตาเลยค่ะ
นี่ค่ะ
อร่อยจังเลยค่ะ
อร่อยและมีประโยชน์ด้วยนะคะลูก สก๊อตคิดซุปไก่สกัดผสมนมรสช็อกโกแลตที่ผสานคุณค่าของซุปไก่สกัดเข้ากับนม และยังมี DHA โอเมก้า 3 พร้อมวิตามิน B คอมเพล็กซ์อีก 8 ชนิด ดื่มตอนเช้าเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเรียนรู้อย่างเต็มที่ <laughs> ฮ่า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 ชิว
อุ๊ยเมื่อกี้แม่หาชิวแม่เป็นไรคะ
โอ้นั่นน่ะสิสงสัยแม่แพ้ฝุ่นอะเฌอแตมเมื่อกี้แม่แบบว่าไปจัดของแล้วฝุ่นเยอะมากเลยอะ
ไหนๆคะช่วยดูค่ะแม่ ตัวร้อนจีเลย นี่แม่เป็นไข้ไม่ใช่เหรอคะเนี่ย
โอ้เหรอแม่เป็นไข้เหรอโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวแม่ต้องกินยาแล้วล่ะแม่ถึงว่าพอเฌอแตมบอกแม่เป็นไข้นะแม่หนาวเลยปวดหัวปวดตัวไปหมดเลยเนี่ย
ตัวร้อนขนาดนี้แม่ต้องไปหาหมอแล้วค่ะ กินยาไม่พอหรอก
โอ้ยไปไม่ไหวค่ะเฌอแตมตอนนี้มึนขนาดนี้แม่ขับรถไปหาหมอไม่ไหวหรอกมึนบ้านหมุนไปหมดแล้ว
ไม่ต้องห่วงค่ะแม่เดี๋ยวเชียร์จัดการพาแม่ไปหาหมอเองค่ะ เอาเรื่องมารับแล้วค่ะแม่ขึ้นรถได้เลย
โอ้โหเฌอแตมสุดยอดโหลูกแม่นี่พึ่งได้จริงๆเลย ไหวไหมอะเฌอแตม
ไหว ค่ะ
ขอโทษด้วยนะแม่อ้วนขึ้นน่ะเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักอะ80 กิโลเองอะลูกเอ้ยไหวไหมคะ
สบายมากค่ะอ้วนได้ถึง100 โลเลยค่ะแม่
ฮะ100 กิโลเลยเหรอนี่ประชดแม่ปะเนี่ย มีลูกใช้ได้นี่ดีจริงๆเลย เฮ้ยหนาวหนาวนี่ทำไมแดดก็เปรี้ยงแต่ทำไมแม่หนาวอย่างเงี้ยสงสัยแม่จะไข้ขึ้นอีกแล้วนะเฌอแตมเร็วๆหน่อยจีเดี๋ยวแม่ช็อกก่อนโอ้โหเฌอแตม
โอ้โหอะไรคะแม่
เนินสูงมากเลยอะ เฌอแตมจะเข็นแม่ผ่านไปได้ไหมเนี่ย
สบายมากค่ะแม่ เดี๋ยวยายโชว์พลังให้ดูเลยพลังสกอตคิด ไปแล้วนะ
โอ้โห สุดยอด
ไปยังไงอะคะแม่ฝีมือเฌอแตม
ไปลูก ไปต่อเลยค่ะ
โอ้ยจนเครียด อยู่บ้านไม่มีอะไรทำออกมาหาเงินดีกว่า โอ้นี่แหละตรงนี้ ตั้งด่านเรียกเก็บค่าผ่านทาง ใครมาตรงนี้เก็บตังค์เดี๋ยวจะได้มีตังค์ไปกินหนม <laughs> เครื่องมือพร้อม
ผ่านถนนเส้นนี้ไปก็จะถึงแล้วค่ะแม่อีกนิดเดียว
จ้า หุยเฌอแตม
อะไรเหรอคะ
คนบ้า
ฮะคนบ้า
ฮะ คนบ้าอะไรกันนี่นักเลง
ฮะ
ฮะนักเลง
ก็ใช่สินักเลง <laughs> นี่จะมาผ่านทางนี้ใช่ไหมล่ะมีตังค์หรือเปล่าจ่ายมาถ้าอยากจะผ่านน่ะก็ต้องจ่ายตังค์มาเดี๋ยวนี้นะเนี่ยนักเลงเจ้าถิ่นแถวนี้ ถ้าไม่มีตังค์ฉันไม่ให้ผ่านนะ <laughs>
เท่าไหร่
เด็กหนึ่งคน คนชราหนึ่งคน 3,000 บาทถ้วน จ่ายมาจ่ายมา
ฮะคนละ1,500ไม่แพงไปหน่อยเหรอลุง
ฮะ คิดเลขเร็วเฮ งั้น2 คน 700นี่ลดให้สุดๆแล้วนะเนี่ย
ฮะคนละ350ลุงไม่มีสิทธิ์มาเก็บเงินนะนี่คือถนนของทุกคน
ฮะไอตัวเล็กนี่คิดเลขเร็วจริงๆท่าทางจะหัวหมอซะด้วยเอางี้เอางี้ ถ้าตอบโจทย์เลขยากๆของฉันถูกนะ3 ข้อฉันให้ผ่านฟรีเลยอะ
จัดมาเลยลุงไม่กลัวอยู่แล้ว
ข้อแรก135บวก69
204
ฮะ โห ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย578หาร4
144.5สบายมาก
โอ้โห
ฮะ โอ้โห เด็กคนนี้นี่อัจฉริยะชัดๆข้อสุดท้ายต้องยากหน่อยละ73คูณ6
หมูสดๆ438
โอ้โห ท่านเก่งมากจริงๆขอรับกรุณารับข้าเป็นศิษย์ด้วยวันนี้ท่านอยากจะเดินทางไปไหนเชิญเลยครับ
เย้
เย้
เย้ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว
แม่หายดีหรือยังคะ
หายดีแล้วค่ะแม่ทานยาคุณหมอแล้วสบายเลยวันนี้เฌอแตมเก่งมากๆเลยนะแก้ปัญหาต่างๆนานาเยอะแยะได้แบบสบายหรือสบายมากเลยอะแล้วก็แข็งแรงสุดๆดูแลแม่อยู่ใกล้แม่ใกล้ชิดกันตลอดแต่เฌอแตมไม่ติดไข้จากแม่เลยแข็งแรงจังเลยอะลูก
แน่นอนค่ะแม่เพราะว่าชิดำดื่มสก๊อตคิดซุปไก่สกัดผสมนมรสช็อกโกแลต และสก๊อตคิดช็อกโก้ ซุปไก่สกัดทุกวันนี่คะ
จริงด้วยว่าแล้วก็ได้เวลาดื่มสก๊อตคิดช็อกโก้ซุปไก่สกัดก่อนนอนนี่นาเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะคะ
อร่อย หนักเยี่ยงเลยค่ะ
สก๊อตคิดช็อกโก้ซุปไก่สกัดดื่มก่อนเข้านอนเมื่อเฌอแตมได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ตื่นเช้ามาก็จะมีพลังที่เต็มเปี่ยมพร้อมสำหรับการเรียนรู้ในทุกวันเป็นซุปไก่สกัดที่อร่อยดื่มง่ายไม่มีกลิ่นคาวของซุปไก่สกัดด้วยนะคะมีโอเมก้า 3 DHA พร้อมวิตามิน B12 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมองของเด็กๆ
ขอบคุณนะคะแม่ แม่เลือกสิ่งดีๆให้ยำตลอดเลย แม่ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไม่สบายอีก
ขอบคุณนะคะเฌอแตมเดี๋ยวแม่จะพักผ่อนเยอะๆนะคะนอนหลับฝันดีนะคะลูก เฌอแตมเข้านอนเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆมาดื่มสก๊อตคิดซุปไก่สกัดผสมนมรสช็อกโกแลตตอนเช้าที่ผสานคุณค่าซุปไก่สกัดเข้ากับนมและยังมี DHA โอเมก้า 3 พร้อมวิตามิน B คอมเพล็กซ์ถึง 8 ชนิดเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนทั้งวันและอย่าลืมดื่มสก๊อตคิดช็อกโก้ซุปไก่สกัดสำหรับดื่มก่อนเข้านอนเพราะช่วงเวลานอนคือช่วงที่สมองได้พักผ่อนหลังจากใช้งานมาทั้งวันเพื่อให้มีพัฒนาการที่ดีและเติบโตอย่างสมวัยสก๊อตคิดช็อกโก้ซุปไก่สกัดที่ให้คุณค่าจากซุปไก่สกัด DHA โอเมก้า 3 พร้อมวิตามินอีกหลากชนิดพรุ่งนี้จะได้ตื่นขึ้นมาพร้อมสำหรับเช้าวันใหม่อย่างสดใส พร้อมสำหรับทุกกิจกรรมและทุกการเรียนรู้ค่ะดื่มสก๊อตคิดทุกวันทั้งเช้าและก่อนนอนเหมือนน้องเฌอแตมกันนะคะ
จับมาเลยยุง
ยุงอะไร ลุง
และสกอตคิชช็อกโก้ ซุปไก่สลัด และสกอตคิชช็อกโก้ซุปไก่สลัดทุกวันนี่คะ
สกัด สลัดอะไรหรอ
และสกอตคิชช็อกโก้ซุปไก่ชะจักและสกอตคิชช็อกโก้ซุปไก่สลัดนี่คะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ